อสส.ตั้งทีมสอบถุงคลุมลุงเปียกเข้าพรบอุ้มหาย อัยการสูงสุดตั้งคณะกรรมการกำกับ DSI สอบคดีลุงเปียกชี้เข้าข่ายความผิดพรบอุ้มหาย นายวัชรินทร์ ภานุรัตน์รองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนในฐานะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดแถลงความคืบหน้ากรณีนายปัญญาคงแสนคำหรือลุงเปียกที่ถูกตำรวจสภ.อรัญประเทศทำร้ายเพื่อให้รับสารภาพคดีการเสียชีวิตของป้าบัวผันซึ่งพฤติกรรมของตำรวจเข้าข่ายความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช 2565 ซึ่งทางญาติของลุงเปียกได้มาร้องทุกข์ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษไปแล้วก่อนหน้านี้ทำให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นคนรับสอบสวนคดีดังกล่าวและทำให้คดีลุงเปียกเป็นคดีพิเศษตามมาตรา 31 ไปด้วยตามกฎหมายประกอบกับอัยการสูงสุดเห็นว่ากรณีดังกล่าวเข้าข่ายความผิดพรบอุ้มหายจึงให้ DSI ดำเนินการสอบสวนคดี โดยการสอบสวนของ DSI ทางอัยการได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะพนักงานอัยการไปตรวจสอบกำกับการสอบสวนโดยให้นายวัชรินทร์ ภานุรัตน์รองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนเป็นหัวหน้าคณะทำงานและจะต้องรายงานให้อัยการสูงสุดทราบเป็นระยะเนื่องจากเป็นคดีสำคัญและจะมีการประชุมเรื่องดังกล่าวในวันที่ 1 มีนาคมเวลา 13:30 น.ส่วนถามถึงอาการของลุงเปียกที่ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธัญลักษณ์ตอนนี้มีอาการดีขึ้นแล้วสามารถให้ข้อมูลโต้ตอบกับพนักงานสอบสวนได้แล้วซึ่งก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวน DSI ได้เข้าไปสอบปากคำรวมกับแพทย์แล้วอีกด้วย นอกจากนี้นายประยุทธ์ยังได้พูดถึงความคืบหน้าที่ทำหนังสือขอคุ้มครองหลังจากพนักงานอัยการถูกข่มขู่คุกคามจากการถ่ายรูปโดยหนึ่งในผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันมินนี่ ล่าสุดพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่าหลังได้รับหนังสือดังกล่าวได้ส่งกำลังตำรวจไปให้การดูแลความปลอดภัยตัวของอัยการทั้งสองคนและครอบครัวพร้อมกับยังคงมีคำสั่งให้ตำรวจทั้ง8นายยังปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยมีคำสั่งให้เข้ามารายงานตัวทุกวันรวมถึงมอบหมายให้จเรตำรวจดำเนินการตรวจสอบความผิดหากพบว่ามีมูลก็จะดำเนินคดีทั้งทางวินัยและอาญาคาดว่าสัปดาห์นี้จะรู้คำตอบที่ชัดเจน ด้านนายประยุทธ์บอกว่าทางอัยการสูงสุดมีคำสั่งให้อัยการทั้งสองท่านที่ถูกคุกคามหยุดทำหน้าที่ชั่วคราวจนกว่าจะมีการตรวจสอบจะยุติลงส่วนถ้าไม่มีอะไรกังวลอะไรแล้วทางอัยการสูงสุดอาจจะมีคำสั่งให้กลับมาทำหน้าที่ต่อ นอกจากนี้นายวัชรินทร์ยังได้พูดถึงกรณีรายการทีวีรายการหนึ่งที่ออกมาระบุว่ามีรองอัยการสูงสุดล่วงละเมิดและคุกคามพนักงานหญิงของสำนักงานอัยการสูงสุดโดยตอนนี้ทางอัยการสูงสุดได้ตรวจสอบแล้วเบื้องต้นตนยังไม่ได้รายงานจากผู้เสียหายและขอไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแต่ตนยังไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมด